ครับ วันนี้ซื้อเนื้อมาจุครับพี่น้อง จุเนื้อนะครับ
จุทั้งก้อยนะ
อันนี้ผักครับ นี่ กินกับหมากแตง นี่ จุแล้วก็ยังไงก็
สิจุ สิลวก
ต้ม ลวก
ก้อย
ก้อย
ว่า
อันนี้ดี
ก้อยอยู่
ดีสด
เพราะว่านี่ฟักก่อนดิ
ครับ
เดี๋ยวสิฟักก่อน
ครับ สดๆ เลยเนี่ย อันนี้อีหยังเขาฮ้องอีคันแทนาบ่
บ่ ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้วดำ
ผ้าขี้ริ้ว
ผ้าขี้ริ้วบ่ได้ซักครับ มันสีดำตัวนั้น
บ่แม่นดอกจอกตาเคิงนี่
อันนี้เลือดสดๆ นี่ เลือดสดๆ นำเข้าไปพี่น้อง
เดี๋ยวเขียงมันมาหั่นผักให้จ่า เอามีดนี้ก็ได้
อันนี้เอาไว้ก่อน อันนี้บ่ต้องเบิ่ง เดี๋ยวงานสิเข้า มา การหั่น ฝีมือการหั่นของสำนักขุนเอกภพ
มาอีกแล้ว ว่าขุนเลย
มื้อนี้สิเฮ็ดสูตรใดเอ้า มื้อนี้สิเฮ็ดสูตรใด
สูตรเมืองร้อยเกินครับผม
สูตรเมืองร้อยเอ็ด
แม่น แซ่บพี่น้อง
เฮ็ดแซ่บๆ เนาะ
ให้อยู่ได้ก็
ซอยอ่ะ ผักครับ ผัก
มื้อนี้มีลาบหยังแหน่มื้อนี้ ลาบอุบล ก้อยร้อยเอ็ด จุสกล
เนี่ย มาอีกแล้ว
ลวกสุรินทร์
ลวกสุรินทร์ สุรินทร์ท่าตูมบ่
นะครับ
เนี่ยพี่น้องเอ้ย เอาไปเศร้าหรือเปล่า
ยัง
เศร้าหรอ
เอา เอาเลย
เออพี่น้องเอ้ย ไปว่าเมืองอีสานฮ้างจูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง
สิหยังก็
คันไปเมืองอีสานฮ้างจูงแขนเพิ่นมาเบิ่ง
อ๋อ
มูลมังอยู่เจ้าโก้สิฮ้างอยู่บ่อนไหน
อันนี้หั่นผักนี่ใส่ฮากมันนำบ่หรือจังได
บ่ใส่ ฮากมันไม่เอานะ แต่ฮากนี้เอาไว้
นึกว่าจะกินฮาก
เข้าใจไหม
ครับ
เออ ผักที่หวาน
เดี๋ยวถามมาเบิ่งตอนจุครับบัดนี้
โอเคครับ